สบายดีพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมนะครับ BluesCat Channel
สบายดีพี่น้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้เป็นการแนะนำอัพสกิล Lahn Awake กับสกิล Lahn สืบทอดนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำเป็น 2 แบบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีแต้มสกิลต่ำกว่า 1,000 หรือแต้มสกิลอยู่ที่ 1,000 ต้นๆนะครับจะมีแนวทางในการอัพสกิลที่ค่อนข้างจำกัด แล้วก็ในรูปแบบที่เพื่อนๆมีแต้มสกิลมากกว่า 1,500 ขึ้นไปนะครับในการอัพสกิลก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับตัวละครที่ผมนำมาสาธิตให้ดูนะครับก็จะเป็นตัวละคร Lahn เลเวล60นะครับสำหรับเลเวล60เนี่ยก็สามารถอัพสกิลหลักๆได้แทบจะทุกอย่างแล้วนะครับเราไปดูกันที่ Lahn Awake ก่อนครับชมเลยครับเอาละครับเรามาเริ่มกันที่สกิลของ Awake ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีแต้มสกิลไม่ถึง 1,000 นะครับการอัพสกิลจะค่อนข้างจำกัดนะครับเราจะค่อยๆไล่จากสกิลที่จำเป็นจะเป็นก่อนนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นปลุกพลังเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เรามาดูที่สกิลคลาสแรกครับสกิลสำคัญของคลาสแรกนะครับที่อยากจะให้อัพกันก่อนก็คือสกิล passive ครับเราอัพไปทั้งหมดเลยนะฮะ shift คลิกซ้ายแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ พอเราอัพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราใช้ไป188แต้มนะครับต่อมายังอยู่ที่คลาสแรกต่อนะครับต่อไปเราจะอัพเป็นลักษณะของสกิลการเอาตัวรอดนะครับ นี่ครับบุปผาสวรรค์นะครับอัพไปเลย แล้วเราก็มาอัพเหินอากาศนะครับ อัพไปเลยครับ ตัวต่อมานะครับ จะอัพเป็นตัวนี้นะครับสายลมแผ่วเบา อัพไปเลยนะครับ ทีเนี้ยคลาสแรกเนี่ยเราจะหยุดที่เท่านี้ก่อนนะครับเป็นสกิล passive กับสกิลเอาตัวรอดนะครับพวกสกิลโจมตีพวกนี้หลักๆแล้วมันจะไปใช้กับการ PVP ซะส่วนใหญ่นะครับการฟาร์มมอนเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับโอเคต่อมาเรามาดูของ Awake กันครับ Awake เนี่ยนะครับ จะใช้แต้มสกิลค่อนข้างเยอะแหละเราไม่สามารถอัพได้ทั้งหมดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีแต้มสกิลไม่ถึงพันนะครับเราจะอัพสกิลหลักๆที่เอาไว้หากินได้ก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เรามาอัพบ้าคลั่งครับ สกิลตัวนี้ไม่มี cooldown นะครับใช้ได้เรื่อยๆนะครับสกิลตัวที่2นะครับให้เรามาอัพตัวนี้นะครับดาบคู่สังหารนะครับตัวนี้ก็ไม่มี cooldown เหมือนกันนะครับใช้ได้เรื่อยๆนะครับเราสามารถใช้ combo บ้าคลั่งผสมกับดาบคู่สังหารได้เรื่อยๆนะครับต่อมานะครับเรามาดูสกิลหลบหลีกกันก่อนนะครับสกิลกระโจนนะครับจำเป็นมากอัพเลย ก้าวปีศาจนะครับอัพเลยโอเคทีนี้เราได้สกิลหลักและทั้งหมด4ตัวนะครับของปลุกพลังเนาะ ต่อมาถ้าแต้มสกิลยังเหลือนะครับให้เรามาอัพตัวนี้ครับคมดาบมรณะ แล้วก็อัพระบำความตาย ถ้าแต้มสกิลเหลืออีกก็ ทะลวงหัวใจนะครับ ถ้ายังมีเหลืออีกนะฮะคมดาบทมิฬนะครับ ถ้ายังเหลืออีกก้าวย่างความตายนะครับ2ตัวนี้เอาไว้เพิ่ม buff ให้ตัวเองนะครับ ทีนี้ถ้าแต้ม skill เราหมดนะครับเราก็ฟาร์มมอนไปก่อนนะครับนี่เรามาดูว่าเราใช้แต้ม skill ไปเท่าไหร่นะครับใช้แต้ม skill ไปทั้งหมด397แต้มนะครับต่อมาถ้าแต้ม skill เรายังมีเหลือนะครับให้เราค่อยๆอัพ ค่อยๆ boost skill ไปเรื่อยๆนะครับ boost skill ตัวหลักๆไปก่อนนะครับแล้วก็ดูแต้มด้วยเนี่ยใช้31แต้มนะครับ ถ้าเรามาอัพตัวนี้ใช้12แล้วก็อาจจะค่อยๆอัพไปแบบนี้นะครับค่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าแต้ม skill เรามีเยอะนะครับเราก็อัพตัว combo ของบ้าคลั่งนะครับนี่คือ skill combo ของบ้าคลั่ง หลังจากเราใช้ skill บ้าคลั่งมันจะต่อด้วยท่านี้เห็นไหมครับใช้แต้มเท่าไหร่45โอ้ใช้เยอะเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเรา45ไปอัพตรงอื่นมันก็จะได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆจัดสรร skill ไปแล้วค่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะครับ พวกนี้มันเป็นของสาย PVP นะครับยังไม่ต้องอัพหลังๆเลยก็ได้นะครับพระจันทร์สีเลือดเนี่ยเราก็อัพไปตัวนี้เพิ่มป้องกันนะครับ อ่ะ สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นก็จะประมาณนี้นะครับแล้วค่อยๆเก็บแต้ม skill แล้วอัพไปเรื่อยๆ skill เบนยังไม่ต้องสนใจนะครับ ต่อมานะครับสำหรับผู้เล่นที่มีแต้ม skill เกิน1,000นะฮะเรามาดูกันว่า ถ้าเราอัพทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้แต้ม skill ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โอเคอัพไปเลย โอเคครบแล้วนะครับ นี่เรามาคำนวณแต้ม skill กันนะว่าใช้ไปเท่าไหร่ใช้ไปทั้งหมด 1,069 แต้มเห็นไหมครับมีแต้ม skill เกินพันเนี่ยก็สามารถอัพ skill Awake ได้ทุก skill แล้วเนี่ยสามารถฟาร์มมอนได้เลยนะครับสามารถฟาร์มมอนได้เลยทีนี้ที่เหลือมันก็จะไปอยู่ที่ skill เบนแล้วครับอัพได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ สำหรับการฟาร์มมอนเริ่มเบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำเป็นระบำความตายท่านี้ เวลาเราใช้มันจะเป็น front guard ด้านหน้านะครับจากประสบการณ์ที่เล่นมาส่วนใหญ่นะครับเราจะโดน monster CC สวนมาอันนี้แนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่สำหรับผู้เล่น ที่มีความเข้าใจในเรื่องระบบ skill มากขึ้นแล้วก็สามารถปรับใช้ได้ตามใจเลยนะครับ ต่อมานะครับถ้าแต้ม skill เหลือมันก็จะไปอยู่ที่อาวุธหลักแล้วนะครับทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะ build skill ไหนในการเล่นนะครับอย่างที่บอกไปว่าการฟาร์มมอนเนี่ยมันจะไปขึ้นอยู่กับอาวุธปลุกพลังอย่างเดียวเลยอาวุธหลักแทบจะไม่ได้ใช้นะครับนี่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะ build skill ไหนลักษณะของการ build skill พวกนี้ให้เราสังเกตนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะให้เรามาดูเรื่องของการ cooldown นะครับขั้นแรกอ่ะมัน cooldown 8 วิ ขั้นที่2 7.5 ขั้นที่3 7 วิ ขั้นที่4 7 วิ จิน 7 วิเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต้องการพลังโจมตีเหมือนกับไม่ได้เอา skill ตัวนี้ไปเน้นโจมตีเราก็ อัพถอยลงมาให้มันเหลือแค่ cooldown 7 วิ การอัพให้เหลือ cooldown น้อยลงก็เท่ากับว่าเราสามารถใช้ skill พวกนี้ได้ไวมากขึ้นนี่มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะบิวไปในทิศทางไหนพอนึกภาพออกใช่ไหมครับอันนี้เสน่ห์ลวงตานะครับก็อัพไปเลย อ่ะจตุรเทพอย่างเงี้ยเป็น skill ที่เอาไว้ใช้ในการ PVP ก็อย่างที่บอกนะครับว่า skill ตัวนี้ส่วนใหญ่เราจะใช้ CC กับผู้เล่นซะมากกว่านะครับ เพราะนั้น cooldown ก็ควรที่จะ น้อยลงนะครับ มันจะได้ใช้ได้ไวขึ้นเงี้ย10วิ8วิอันนี้เท่าไหร่8วิจะต่อนี้ก็ได้นะครับเอาละครับยังไม่หมดนะครับ เรามาพูดในเรื่องของ skill รวมทักษะนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ skill รวมทักษะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วมันไม่ ได้ใช้ในการฟาร์มมอน 100%นะครับ มอนในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ การรวมทักษะเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ในเรื่องของ movement มากกว่า นี้เรามาดูเรื่อง movement กันครับ skill รวมทักษะนะครับ เราจำเป็นต้องอัพ skill ทางผ่านก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวแรกนะครับ เขาต้องการดวงตาสีเลือดนะครับ ระดับ 3 ถึงจะปลดล็อกนะครับ อ่ะเรามาดู อัพระดับ 3 เนี่ย มันจะปลดล็อกเห็นไหมครับ ให้เราดูนะครับ ทางผ่านที่จะไปหา 2 ตัวนี้มันต่างกันนะครับ ให้เราดูก่อน 2 skill นี้ลักษณะแอนิเมชันเหมือนกันนะครับ แต่ผลของ skill ต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆต้องการจะใช้ skill นี้ให้เป็นรูปแบบไหน สมมุติถ้าเราต้องการเป็นดวงตาหงส์นะครับ เราก็ต้องอัพ100ดาบทมิฬนะครับ นี่นะครับ อัพ100ดาบทมิฬนะครับ เห็นไหมครับ มาได้ดวงตาหงส์แล้วนะครับ อัพไป ว้าบ ถ้าลักษณะของการเล่นในแนว PVE เนี่ย ตัวนี้มันจะเป็น skill ที่เอาไว้พุ่งหา monster นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ในทาง PVP ก็ตามนี้ครับ ตาม CC ที่เราได้มานะครับ ตัวต่อไปนะครับ ของผมเองเนี่ยผมจะติดใช้ท่าน้ำค้างโปรยปลาย เพราะว่ามันเป็น front guard นะครับ ผมรู้สึกว่า เอาไปฟาร์มมอนเนี่ยใช้ front guard โอเคกว่า แต่ skill เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ฟาร์มมอน นะครับ มันจะใช้ในเรื่องของการหลบหลีกซะมากกว่า โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะไปใช้กับใน CKR ชั้น 2 นะครับสำหรับเป็นดึง skill ป้องกันด้านหน้ามาใช้นะครับ วิธีอัพผมก็จะ อัพผ่านจากน้ำค้างล่วงอรุณนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าจะใช้อันไหนนะครับ บางคนเล่น PVP เขาอาจจะใช้เป็น SA นะครับ แล้วแต่ต้องโปรยไปอัพไป skill 2ตัวนี้ผมก็คือมันยังต้องหาวิธีใช้อยู่ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะไปเด่นในเรื่องของการ PVP ซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของคนนะครับ จริงๆ ถ้าจะเน้นใน PVP ยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่า CC มันก็ไม่ได้เน้นกับมอนสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะใช้เป็น super arm ก็ได้นะครับ ถ้าจะเน้นใน PVE เนาะใช้ super arm ก็ได้ นี่แล้วแต่คนจะบิวนะครับ อันนี้แล้วแต่เลย อย่างนี้ผมก็จะบิวเป็น super armor แทนแล้วกันนะครับ สำหรับ Awake ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะง่ายๆนะฮะ การอัพ skill ปลุกพลังก็อัพง่ายนะครับ เบนก็อ่ะผมอัพตัวนี้ไป นะครับ ระบำความตาย ใช้แต้ม skill ไม่ถึง 1,500นะ อยู่ที่ประมาณพันต้นๆ ก็สามารถเล่น Awake ได้แล้วนะครับ ก็จะง่ายมากนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ มีคำถามสงสัยอะไรติชมได้ใน YouTube นะครับ หรือเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ใน เว็บแฟนเพจนะครับของ BluesCat Channel นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ติดตามแฟนเพจได้ที่ BluesCat Channel แล้วก็สามารถสนับสนุนสติกเกอร์ไลน์ของ BluesCat ได้ที่ Line Store พิมพ์ BluesCat หัวข้อ Creator สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ BluesCat Channel แล้วเจอกันครับ บาย